สวัสดีค่ะสนุนไลท์เลิฟดิ้งถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญน,นะคะเพราะพลังงานด้านหลังสำรับออกมาบอกให้คุณได้รับรู้ว่าตอนนี้เกณฑ์ดวงชะตาของคุณเนี่ยเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้กับความรักกับเนื้อคู่กับรักแท้ที่คุณเฝ้าฝันเฝ้ารอ ะะถ้าท่านใดรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณรู้สึกได้ถึงพลังงานนี้ว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นกดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วก็ไปต่อได้เลยนะคะเพราะว่าไม่ใช่เรื่องบังเอ,อิญในแต่ละคลิปนะคะในการสุ่มเสียงไทายด้านหลังสำรับแบบนี้นะคะประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยสำหรับโรส,สคอ o t กุหลาบรอบใหม่มาแล้วนะคะเป็นหินมงคลโรสกุหลาบจะแตกต่างจากโรสชนิดอื่นก็คือจะเน้น เสริมสเสน่ห์ได้คู่รักสายเปรรักหวานสมดังใจอะไรได้เลยให้คลิกไปอ่านรายละเอียดที่ i n นสตาแกรใต้คลิปหรือบนคลิปนะคะแล้วก็ติดต่อแอดมินที่ l i น์แอได้เลยนะคะถ้าสนใจชิ้นไหนราคาก็สัมผัสจับต้องได้เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันดีกว่านะคะว่าด้วยเรื่องของพลังงานของความรักรักแท้ที่คุณเฝ้ารอเนี่ยกำลังจะมาถึงแล้วเขาหรือเธอคนนั้นเป็นอย่างไรบุค,คลิกลักษณะนะคะ รวมถึงจะมีอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับรักแท้ของคุณนะคะอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายนะคะ f e c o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  k i นส t a g r a m และ์อ t t k k t o k ลิงก์อยู่ใต้คลิปขอบคุณที่สปอนอร์ช anel เราด้วยมาขอบคุณสำหรับ Super ร์แตขอบคุณสำหรับของขวัญคะ่ะเดี๋ยวเรามา c คลริฟาพลังงานกันเลยนะจานจานขออนุญ,ญาตเอานี้บังไว้นิดนึงนะเนื่องจากกฎหมาเนี่ย รูปภาพจนหมิ่นเม่เราก็ต้องเรียกว่าบทบังไว้สักนิดหนึ่งนะคะขอราบาพลังงานรักแท้ที่ใกล้เข้ามาในรฤดนี้ของคุณนะ โอ้หคุณเป็นฝ่ายดึงดูดเขาเข้ามาในชีวิตนะคะพลัางงานดึงดูดของคุณทั้งคู่ค่อนข้างที่แสดงนี่แสดงว่าคุณอาจจะไปอธิษฐานขอพรเอาไว้ด้วยรวมถึงมี dream l i s อะไรมากมายนะค,ะคือทาคือคุณใช้กดแรงดึงดูดในการดึงดูดรักแท้ของคุณเข้ามานะคะดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะสำเร็จไหมสําเร็จนะคะดูสิพลัางงานดีมากๆเลยอะ พลังงานของคุณเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีมีนะคะรวมสึกถึงชาวธาตุไฟเยอะมากๆโอ้โหคงคนคนี้10เต็มสิบไม่หกักเอาไปว่าร้อยเต็มร้อยดีกว่าที่ตรงกับสเปคตรงใจคือตรงทุกอย่างอะอย่างที่คุณขอพรเอาไว้นะคะขออีกหนึ่งใบสําหรับบทสรุปนะคะระหว่างคุณกับเขานะโอ้คือการ์ดีมากๆจนไม่ต้องเปิด คลิฟายเยอะแล้วบทสรุปถามว่าได้แต่งงานกับคนคนนี้ไหมได้แต่งนะคะได้แต่งแน่นอนเนืห่อเเต็มเลยดูสิการของ power of couple การของการแต่งงานการสร้างครอบครัวนะการรอคอยสิ้นสุดลงแล้วค่ะก็คือ job, นะปิดจ็อบนะปิดจ็อบเลยสำหรับวินาทีนี้นะระหว่างคุณกับเขาเรียกได้ว่าการรอคอยโอ้โหพลังงานของเนื้อคู่นะเนื้อคู่คู่แท้จริงๆนะคะ King และ u e e n of Wands นะคะ แต่ว่าอาจจะมีติดปัญหาเล็กๆน้อยๆเรื่องอะไรคะจยาเรื่องอายุจ้าไพ่เด็กขึ้นเยอะมากเลยเออหน้าแปลกนะพักนี้ครอบครัวเราอ่ะได้ไพ่เด็กเยอะในเรื่องของคู่ครองก็ถือว่าดวงดาวของคุณนะมีเกณฑ์จะโครจรให้ได้คู่ที่อายุน้อยกว่าคุณเยอะเลยนะคะรักแท้ของคุณที่ใกล้เข้ามาเหมือนว่าหลายๆท่านได้เจอแล้วนะคะอายุน้อยและเขากําลังพยายามอย่างหนักที่ จะทำให้คุณอนะไว้ใจในตัวเขาเชื่อมั่นในตัวเขาว่าเขาจะสามารถดูแลคุณได้เชื่อให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขาว่าคุณสามารถมีเขาอยู่ในชีวิตได้ไปจนตลอดชีวิตนะคคนคนนี้ค่อนข้างจะมีพลังงานของการที่เรียกว่าคลั่งรักคุณหนักมากนะคลั่งรักหนักมากแต่แอบคลั่งรักงงไหมไม่ต้องงงเดี๋ยวอาจรรารย์ซานอธิบายให้ฟังคือคลั่งรักแต่ไม่กล้าแสดงออกเพราะว่ากลัวจะหงด กลัวว่าคุณอาจจะหมดมุดหนิดํำคาญคุณคนนี้เป็นคนให้เกียรติคนทุกคนรอบตัวเขารวมถึงให้เกียรติคุณซึ่งเป็นคนที่เขาแค่ความรู้สึกมากๆ พลังงานเหมือนว่าคุณนะ่าจะได้มีเกณฑ์การเจอกับเขาผ่านทางโซเชียลมีเดียเว็บเดทเดทไลน์ต่างๆและพลังงานเหมือนว่ากำลังรอคอยการเดินทางมาเจอเจอกันออกเดทสารสัมพันธ์ถ้าท่านใดได้เจอแล้วกลับไปจะมีเกณฑ์การสารต่อความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ได้เจอระยะเวลาปิดจบอยู่ที่หมายเลขสนับจากนี้อีกสสัปดาห์สเดือนขึ้นไป เกี่ยวเนื่องกับเดือน3นะคะก่อนหรือหลังเดือน3ขึ้นอยู่กับว่าคุณเจอคลิปนี้เมื่อไหร่เพราะคลิปนี้เป็นแรนดอมสำหรับทุกลระนาราศีทุกท่านที่ได้เจอก็คือบุญสัมพันธ์กันที่กำลังจะบอกให้คุณได้รู้ว่า เวลาของรักแท้ใกล้เข้ามาถึงคุณเต็มที่แล้วระยะเวลาอยู่ตรงนี้เลยนะคะอยู่ที่3สัปดาห์หรือ3เดือนขึ้นไปบวกลบนะคะอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้หรือหลายๆท่านพลังงานอย่างที่บอกว่าได้เจอแล้วแล้วคนนี้เป็นที่ถูกอกถูกใจถามว่าคุณกังวลอะไรไหมไพ่กังวลมันไม่มีอ่ะ แปลว่าคุณผ่านขั้นตอนนั้นมาแล้วคุณยอมรับได้แล้วเพราะว่าคุณเปิดใจยอมรับเขาเต็มร้อยแต่ถ้าท่านใดยังไม่ได้เจอคนคนนี้จะเริ่มต้นจากความสบายใจเริ่มต้นจากการที่เขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโคจะมีคุณค่าเป็นของขวัญที่มีราคาที่สุดนะในชีวิตของเขาคุณเป็นที่หนึ่งแล้วก็เขาไม่เคยมองหาข้อบกพร่องในตัวคุณ นะดังนั้นอะไรที่เกี่ยวกับตัวคุณอะคะ่ะเขาก็จะทําให้คุณรู้สึกมั่นใจในความเป็นคุณคู่ผู้ชายเนี่ยอาจจะเดินไปไหนแล้วแบบใครๆต่างอิจฉาเลยนะเพราะว่าคู่ของคุณเนี่ยสวยหล่อนะคะ,ะคู่ของคุณคุณผู้หญิงของคุณเนี่ยสวยนะคะรูปร่างบางสวยแบบบุคลิกประมาณแบบนั่งแบบเลยก็ว่าได้นะด้วยความเป็นเพจทั้งสองใบทั้งเมนแล้วก็ทั้งด้านหลังสำรับ ะะเพียงแต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคนรอบข้างอาจจะมีส่วนทำให้คุณต้องค่อยๆทำให้พิสูจน์ความรักระหว่างคุณทั้งคู่ด้วยเพราะว่าพลังงานของ power of couple มันขึ้นเนาะตรงติดจบคือแหมมันก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์ให้คนรอบข้างเนี่ยเข้าใจแล้วก็ยอมรับ ตัวตนของเขาว่าจริงๆแล้วอ่ะภายนอกแม้ว่าจะดูดเด็กกของภายค่ะแต่จริงๆเป็นคนที่มีความเป็นผู้นําสูงมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในตัวตนมากๆแล้วจริงๆคุณทั้งคู่ก็ดูเสมอกันนะคะเดอลเวอเนี่ยมันเป็นคู่แท้ที่พระเจ้าทรงสรรสร้างมาให้ไปไหนไมาไหนอ่ะมันไม่ได้ดูห่างกันเยอะเปนดูเหมาะสมและคู่ควรกันนะคะมองดูทรงหน,นี้เหมือนเขาจอายุน้อยกว่าคุณ ถ้าต่อให้คุณเจอคนที่แร้งอายุมากกว่าคุณมันจะคุยกันไม่รู้เรื่องถ้าเกิดว่าคุณพยายามดีกว่าคนที่อายุมากกว่าคุณสําหรับคนที่เจอคลิปนี้คุณจะเจอประเภทแบบอีโคอีโก้ประเภทแบบเหึงแก่ตัวประเภทแบบหลงตัวเองซึ่งคุณมีความรู้สึกว่าเออถ้าแบบนี้ไม่มีก็ได้ แต่ไปไป,ไปมา,มากลายเป็นว่าคู่ของคุณที่อายุน้อยกว่าเขากับกลายเป็นคนที่ให้เกียรติคุณรักคุณเชิดชูทะทูนคุณนะคะอยู่คอยซัพพอร์ตดูแลเทคแคร์ซัพพอร์ตความรู้สึกรวมถึงซัพพอร์ตในด้านอื่นๆนะที่ที่จำเป็นด้วยนะเรียกว,ว่ามีคนคนนี้ครบจบในหนึ่งเดียวเนี่ยมันต่างกันแค่เรื่องอายุเท่านั้นเองที่อาจจะต้องใช้เวลานะคะ เขาหรือเธอคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีธุรกิจส่วนตัวตั้งแต่เด็กนะเพราะว่าไม่ได้เห็นในเรื่องของงานรับจ้างหรือว่าออฟฟิศหรือว่างานประจำคนคนนี้เป็นคนที่มีอิสรภาพทางการเงินแล้วก็เวลาสูงมากๆเขาจะไปจะมาหาคุณเมื่อไหร่ก็ได้คือมันก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินแต่เป็นคนที่คิดวางแผนทางด้านการเงินนะเป็นคนที่ชอบค่อยๆเก็บหอมรอมริบเพื่ออนาคตในวันข้างหน้า นะแล้วก็เป็นคนที่รักเด็กนะคะถ้าแต่งงานเขาก็อาจจะอยากมีบุตรนะแต่ถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่แล้วเขาก็จะรักบุตของคุณนะคะเหมือนกับเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นคู่ชีวิตที่ตามหากันจนเจอพอเวลาที่เจอกันเนี่ยคุณทั้งคู่จะจํากันได้ตั้งแต่แรกนะพลังงานรักแรกพบขึ้นทั้งสองฝั่งแหละนะคะเขาประจำคุณได้คุณก็จําเขาได้แล้วก็รู้สึก ความรู้สึกมันเหมือน love at first sight คือเหมือนเป็นดักแรกพบนะถูกตาต้องใจนะคะแล้วก็นิสัยจะคล้ายกันชอบไปทำบุญเหมือนเหมือนกันอาหารคล้ายคลยกันนะคะแล้วก็เป็นคนที่เสียสละในชีวิตคล้ายๆกันด้วยนะคะในอนาคตข้างหน้าบอกได้เลยว่าถ้าได้เจอแล้วก็คือปิดจ็อบอนะ่ะคือ พอเวลาได้เจอเขาแล้วมันพัฒนาความสัมพันธ์ไปไกลๆความรู้สึกของคุณจะมีความรู้สึกว่าเออสักทีนะในท้ายที่สุดกได็ได้เจอเราล่ะนี่แหละคือคนที่ใช่นี่แหละคือคนที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะเพราะว่าด้านหลังสำรับปรากฏออกมาตรงอนาคตเลยว่าเป็นคิงถือไม้เท้าคุณก็เป็นควีนถือไม้เท้านะคุณดึงดูดเขามาด้วยกดแรงดึงดูดอย่างเข้มข้นก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น เขียนลิสต์ไปขอพรพระแม่ลักษมีนะคะพ่อแม่อุมาพระแม่วารีที่คนนับถือหรือพ่อปู่หรือว่าแม่ย่าอะไรต่างๆนี่แหละที่คุณไปตามทิกตอกกันหรือเปล่าแล้วนะ่ะนะได้ค่ะได้สมดังใจแล้วได้เร็วด้วยถ้าใครยังไม่ได้ไปลองจัดดูนะเธอลองจัด <laughs> จารย์ันแนะนำนะช่วงเวลาที่ออกคลิปนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณว่างอยู่นะช่วงที่ออกคลิปเป็นช่วงของสงกรานต์ปีใหม่ไทยไปจ้ะ <c oughs> นะคะอย่ารีรอทำไมอ่ะในเมื่อเราอยากได้นะคะเราเป็นคนที่ดูแลเทคแคร์ตัวเราเองดีอยู่แล้วทีนี้สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราอยากได้อ่ะอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเพอร์เจอร์เราอยากได้อะไรเราก็ส่ง สื่อถึงยูนิเวอร์สถึงสิ่งที่คุณต้องการอย่างเข้มข้นแล้วมันจะเกิดขึ้นเวลาที่เราหมกมุ่นในเรื่องไหนเรื่องนั้นก็จะเกิดขึ้นแต่คนส่วนใหญ่จะไปหมกมุ่นเรื่องที่ผิดหวงังเรื่องที่เสียใจมันก็เลยเจออยู่แต่แบบนั้นถ้าเราไปหมกมุ่นถึงเรื่องที่เราอยากได้ล่ะ นะเหมือนเด็กๆอะ่ะที่เขาก็ลบเร้าขอพ่อแม่ในท้ายสุดพ่อแม่ก็ซื้อของเล่นที่อยากได้ให้อันนี้เหมือนกันเราก็รบเร้า universe ว่าอันนี้ฉันอยากได้ฉันไม่เปลี่ยนใจฉันไม่สนใจคนรอบข้างหมกมุ่นเรื่องความรักได้ความรักหมกมุ่นเรื่องเงินทองก็ได้เรื่องเงินทองแต่ถ้าหมกมุ่นเรื่องหนี้สินเรื่องความขาดแคลนเรื่องไม่รู้จะเอาอะไรกินไม่มีอะไรจ่ายนะไม่ได้หมกมุ่นไปในเรื่องของการหาทางจ่ายหาเงินให้มันพอกับชีวิตที่เราอยากได้ มันจะได้ผลลัพธ์ที่ต่างกันนะคะดังนั้นคลิปนี้ออกมาบอกว่าใช้กฎแรงดึงดูดให้ถูกต้องแล้วคุณก็จะได้เนื้อคู่ที่ถูกต้องเข้ามาในชีวิตนะคะเพราะว่าพลังงานคือเป็นเนื้อคู่จริงๆด้วยเอรวอนก็โซ่คอนเน็กชันเยอะมากๆนะคะเดี๋ยวจะส่องอนาคตให้ว่าในท้ายที่สุดนะอนาคต ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรนะว่าด้วยเรื่องของอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปนะคะช้าๆแต่มั่นคงอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู อนาคตในวันข้างหน้าระหว่างคุณกับเขากันหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรบุคเล็กลักษณะหน้าตาบอกไปแล้วนะคะสวยหล่อนะคะเหมือนในแบบนางแบบเลยนะคะถามว่าเป็นคนไทยหรือต่างชาติได้ทั้งสองฝั่งแต่ว่าคุณจะเจอแล้วคุยกันเนี่ยผ่านทางโซเชียลมีเดียเยอะมากๆคอลวิดีโอกันจนหลับไปอ่ะนะคะประมาณนี้แล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นที่จะอยากแต่งงานสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณนะคะเอาล่ะในท้ายที่สุดขอ รู้อนาคตระหว่างคุณกับรักแท้ที่ใกล้เข้ามาสักหน่อยโห่คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วนะคะถ้าได้เจอกันนะคะ่ะอยู่ที่หมายเลขแปดนะอาจจะเป็นเดือนแปดในปีหน้าหลังเดือนแปดในปีหน้ามีเกณฑ์จะได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะคะถามว่าได้แต่งงานไหม ไพ่นี้คือไพ่ของ engagement คุณจะได้แต่งงานคุณได้สร้างครอบครัวรวมถึงอาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไปนะคะหลุดพ้นจากวังวนของความเสียใจคุณจะเป็นแม่ทัพที่ชนะศึกนะคะหลุดพ้นจากความเสียใจหลุดพ้นจากดรามา่าหลุดพ้นจากความรักที่ไม่ดีทุกอย่างจะ กลับกลายเป็นดีทั้งหมดรวมถึงหน้าที่การงานของคุณคุณก็อาจจะต้องเปลี่ยนสถานนะเช่นก็อาจจะต้องกลายเป็นเจ้าของธุรกิจ ดูแลกิจาการร่วมกันกับคู่รักของคุณนะคะกับคู่ชีวิตกับรักแท้ของคุณหรืออาจจะมีการยกครัวกันย้ายไปอยู่ต่างประเทศด้วยกันทั้งหมดทั้งมวลด,ด้วยก็เป็นไปได้ถ้าใครมีความฝันแบบนั้นคุณก็จะได้ด้วยเช่นเดียวกันถามว่าจะได้แต่งงานไหมได้แต่งงานอย่างแน่นอนกับคนคนนี้100เเต็มนะคะอยู่ที่หมายเลข8เดือน8ตามที่อาจารย์ชันกล่าวไว้นะจ๊ะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Universe หน่อยว่า Universe มีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะขอ mm hmm. คำแนะนำจาก Universe ค่ะ mm hmm. ดีใจด้วยนะคะจันสรันมีความสุขจังเลยได้อ่านคลิปนี้แล้วก็มีความสุขนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นชีวิตคุณจะได้รับการเติม,เต,มเต็มค่ะครอบครัวที่อบอุ่นหรือ,อะรรนา,ามิตรพาร์ทเนอร์ ชีวิตที่เฝ้าฝันเฝ้ารอการมีคนอยู่เคียงข้างการได้ย้ายถิ่นฐานการมีความสุขในบ้นปลายชีวิตสุขภาพที่แข็งแรงรวมถึงครอบครัวที่อบอุ่นทั้งหมดทั้งมวลนี้กดแห่งแรงดึงดูดทำงานอย่างหนักแล้วกำลังจะจัดเสิร์ฟสิ่งดีๆนะคะให้กับคุณในเรน็วนี้ใครที่ยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายให้ถามใจตัวเองให้ดีว่าอยากได้อะไร นะคะแล้วก็ส่งคำขอไปยังจัก,กรวาลให้ได้มากที่สุดค่ะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นสมุดบันทึกเขียนแปะภาพอะไรใดๆที่อยากได้คนที่เขาสำเร็จเขาจะมีวิชั่นในหัวหมายถึงมีภาพในหัวเลยว,ว่าอะไรแล้วจะยึดมันไว้ไม่ปล่อยแล้วนั่นน่ะจะเป็นจริงขึ้นมา ะะเอาล่ะรักและเป็นกำลังใจให้นะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ